เรื่องเกมแม่ครับอีกเช่นเคยครับไม่ดีเกมแม่ครับอีกแล้ววันนี้มันชื่อดอนในโลกเซเว่นวันในโลกไดโนเสาร์เย
ไดโน้เสาร์ทีเร็ก
ที่เล็กมาได้ไง ไดโนเสาร์ก็ต้องจูราสสิกพาร์คไง
มันคือทีเร็ก
แล้วคุณรู้จักทีเล็กคุณต้องคุณพูดทีเล็กใช่ไหม
อันนี้ผมจะมา ใส่คอนเทนต์ด้วย เมื่อผมขุดไม้ผมจะเสียงอายุเด็กขึ้น
เรื่อง ไม่ต้องเลย
โอ้ยก็
เสียงคุณจะน่าเกลียดขึ้นไงล่ะ
โอ้ร้านเอ้ยขุดไม้หน่อยดีกว่าอ้า ขุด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  มาว่ายา อายุยืนแล้ว
เหมือนคนเมายาเลยแฮะ เฮ้ยเดี๋ยวบ้านเราหายไปไหนวะเนี่ยบ้านเราบ้านเราหาย
จังสี่มันต้องถอน ตั้งสี่มันต้องถอน
อืม
ฉัน เสียใจมัน จะ
โอ้ยเกือบตายแล้วเลยที่เรา
เป็น ราตรีสวรรค์ เอาไม้บอ เอาไม้บอ
เมื่อคุณไปพูดเสียงอีสาน แล้วคุณบอกจะยุดเสียงขึ้นอยู่ก็เปลี่ยนภาษาเฉยเลยเปลี่ยนภาคเลย
เพื่อ มีคนตั้งกฎเด้อก็
นี่บ้านเราอยู่ไหนเฮ้ยอย่าไล่มาอยู่ตอนนี้สิ
ไม่ได้ อุ้ยขุดไม้ไปแล้วโอ้โอ้
นี่คุณยิ่งขุดคุณยิ่งสมอง
โอ้
นี่คุณยิ่งความฉลาดคุณยิ่งลดลงเลยไง
ว้าจิวี่ อุ้ย
ไม่ไม่ฟังผมเลย
ถ้าทุกคนกดไลค์ ผมจี รวย กดไลค์นะครับ โอเค
อ๋อนี่ไงบ้านผม
หมดแล้วโอ้โห ไม่เห็นมีตังค์เลย
อ๋อ โอ้ยค้างวัตเตอร์
เฮ้ยอะไรพูดไม่พอตบปาก
อะไรเนี่ยผมแค่พูดว่าวัตเตอร์เฉย
แม่พูดอีกแล้วพูดอีกแล้ว ไม่ดีไม่คำไม่ดี บอมี บอ ห้ามพูดตั้งสีมันดังถอน บอดี้บอดี้
ไม่เข้าใจ
เด็กดูเยอะบอดี้บอดี้ บอดี้ สวัสดีวันปีใหม่สวัสดีวันปีใหม่
เฮ้ยคุณช่วยออกมาหนอกได้ไหม
เฮ้ย ในเสาตัวใหม่ในเสาตัวใหม่ นั่นน่ะ นั่นน่ะตัวใหม่อ่ะ
ไรประโยชน์จริงๆผมมาขุดนี่เฉยๆเนี่ย
นายเสาตัวใหม่จะแลหรือไม่แล นั่นน่ะ
ไม่อยากแล
นั่น
I am don't I am ไม่น้อยไม่อยากแล don't care don't care
หา เอ บี ซี ก็ได้ เจ้าเจ้าว่า
มามาเก็บของคืนแล้วนะ
เจ้าจะมีอะไรมา
ของผมไปย้ายบ้านแล้ว
เจ้าขายอะไรไหม
อยู่บ้านนี้มันไม่อืม
เฮ้ย
ไม่อยากอยู่อ่ะมันไม่สวยมันต้องไปอยู่บ้านมันนืน
ขายตี ขายตีเล็กด้วย
ไม่มีมนุษย์อยู่นี่เลยเหรอเพิ่งรู้
คุณเชื่อไหมว่าเกมไหมครับ มีฮีโร่บาย
ทำไมคุณต้องกระซิบด้วย
ทุกคนครับ ผมมีเรื่องจะบอก ว่า ทุกคนต้องกดไลค์เยอะๆ โอเคไหมใครไม่กดไลค์ผมจะไปหลอก
ใช่ทุกคนต้องกดไลค์ไม่งั้น
พี่หลอกวิญญาณร้อน
ไม่งั้นเขาอาจจะไปหลอกหลอนคน
พี่หลอกวิญญาณร้อน ถ้าใครไม่กดในเสาตัวนี้จะไปกินคุณ
ตัวไหน
นี่ไง
ถามอะไร
เออมันจะกินผมเร็วผมกดไลค์แล้วนะ
นี่มันตอนเช้าตอนเมื่อคืนไหมเนี่ยมันมืดอย่างนี้
เฮ้ยเออจักสีจักสี
นี่มันโลกดึกดำบรรพ์มันมืดอย่างนี้เลยผมรู้ว่าเนี่ย
คุณตาบอดสีจะตกใจเลย
ใครตาบอดสี
เฮ้ยเฮ้ยมันมาหาคุณแล้ว มันมาแล้ว
เฮ้ยมันนี่มันไอตัวทีเล็กที่มันจัดการทีเล็กด้วยกันมันคือทีเล็กหรือทีเล็ก
เออจำได้เลยใครไปแลช่องไอ้ข้าวมันไก่นีโม่นะช่องนั้นนะคล้ายๆใช่ปะใช่ปะคนนั้นที่ทำช่องมันไก่ข้าวนีโม่อะ
อะ คนไหน
ข้าวมันไก่นีโม่
เข้าเข้ามา
ที่แบบช่องนั้นที่ทำข้าวมันไก่นีโม่อะแล้วช่องเดียวกันนะ
เออ
นั่นแหละไปแลที่ช่องนั้นเลยแล้วก็เจอกันต่อสู้กันแล้วก็อยู่ในตัวเนี้ยพัดลงน้ำ
เนี่ยคุณ ฮะ นี่เขาเขาเขาดูภาพสุโลมากเกินไปเปล่า
นีโม่เจอข้าวมันไก่หน้าบ้านเอาไปให้คุณแม่
ออกไปผมร้อน
คุณแม่จะตาย ข้าวมันไก่ดี
ไปชิวก่อแตกแล้วน่ะ ครับของดีกว่าไปสนใจเขาดิ
อยากตายเหรอ
อยาก
อืม
อยากมากมาก
อืม ได้ได้ได้ ที่เขาได้ไปเกิดแล้วแล้วผมก็โดนขังด้วยในเสาตัวนี้
โอเค ผม เอ้ยผมผมอยากออกไปจากนี่ที่นานแล้วไม่อยากอยู่กับคนมันบ้าบ้าบ้าแถวนี้นะ
เออ เอ อ
คนบ้าบ้านะ เนี่ยผมหลุดพ้นจากจากความทุกข์แล้วไปดีกว่า
ขุดไม้ เออขุดไม้ดีกว่าขุดไม้ดีกว่า ขุดไม้ขุดไม้
ไปหาบ้านใหม่ดีกว่าตรงนะ
โอ้ โอ้
บ้านไหนดีวะเนี่ยทีนี้เอ้ยเราอยู่บ้านนี้ดีกว่านะมันก็สวยดี
เดียว
แถมก็มีสิ่งปลูกสร้างอารยธรรมตรงนี้ด้วย
นะรูโต เพียง
ออกไปอยากตายไหม
มาดิ ตั้งที่มันต้องถอนตั้งที่มันต้องถอน
เฮ้ยขอร้องเลยผู้ช่วย
ข้าวมันไก่นีโม่เอา
เฮ้ยแม่คุณคุณ
เอาไม่
มันจะอยู่ดีๆไปสักวันได้ไหมผมขอร้อง
ไม่ใช่ ไอ้เสามันมากิน
ไม่แปลกก็นะเสาไทนี้มันโหดร้ายเสร็จแล้วตัว
ไอ้เสา
มันนึกเหมือนตัวอะไรสักอย่างมันกำลัง โอ้ยน่ากลัวเหมือนตัวตุ่นเลยไม่สิ
เฮ้ย
เหมือนสกังเลยป่ะ มันมาอย่างนี้ผมวิ่งดีกว่ามันโดดสองบล็อกไปได้ด้วยมัน
คุณมาที่เดิมเร็วมาที่เดิมเร็ว
หนึ่งบล็อกเดียวมันก็ไม่ไหวเลย
มาที่เดิมเร็วมาที่เดิมเร็ว
เห็นอยู่นะมันอยู่นอกคนน่ะ
มาเร็ว
อยากไปอ่ะอยากสร้างบ้านอ่ะ
ก็ได้ไงมาตรงนี้เร็ว
แล้วผมต้องไปทำไมผมอยากอยู่นี่
มาเร็ว
โอ้ยโอ้ย เออเออไดโนเสาร์กังไม่ใช่มันมันคนละตัวแล้วไดโนเสาร์เสาร์อะไรไม่รู้ที่รู้มันโดดที่สูงไม่ได้ใช่ไหม อึบชุบอึบอึบจับจับ นี่ไง อ่ามันโดดได้ดิหว่าโอ้ย
คุณ
เอ๊ะ
ข้าคือ ข้าเป็นนักถิ่นของโลกนี้ อ่า
ผมรอดแล้วตัวตายแทนนั้นแล้วนะ
เจ้าอยู่ไหนขอชาโนรุโตะ อารานารุโตะเพียงข้าคือ
เฮ้ย
ข้าคือ
อย่ามาบังนี่
ฟังข้าก่อน
ไม่ฟัง
ข้าคือนานุต่างดาวโอ้นานุต่างดาวว้า
มนุษย์ต่างดาวได้พูดภาษาคนได้
ต่างดาวได้ตุยไปแล้ว
มนุษย์ต่างดาวเวอร์ชันไหนครับ
เวอร์ชัน C E T T P D E D G G J J J
ภาษาของเขานะ ไปไปแล้วนะ เอ้ย อยากนอนนะคน
กลางวัน กลางคืน กลางเช้า กลางชานกลางงานกลางตัง การไม่มีใครเอา มีแต่มันไก่นีโม่ สมน้าเอ้ยนีโม่แกไม่มีใครเอาแกแล้วแก
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ชอบ เพราะว่าแกชอบเอาบ้าข้าวมันไก่ให้คนอื่นกินแล้วก็ได้ไม่เจอกันหน้ากันแล้ว
นี่เขาหมายถึงอะไร
คุณมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอสัตว์เลี้ยงอยู่ข้างหลังคุณอ่ะ
โอ้ย
คุณมีสัตว์เลี้ยงได้วยเหรอนั่นน่ะมันตาย
ผมกำลังสร้างบ้านดีๆของผม
โอเคคุณยายให้ผมชู่วยไหม
คุณได้ด ไม่อะ
โอเคไม่ช่วย ขอให้เขาได้ไปเกิดใหม่งั้น
ใช่เราเกิดมาแล้วอยากเจอคุณแล้ว
ผมจะมาช่วยคาถานารูโตะคุณไปไหนก็ไปได้เลย
ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีคุณอะ